เตรียมปากกาเลยนะครับอ่ะไม่ยากเลยนะครับวันนั้นผมโทรไปถามโค้ชซันมา กะซันมาลงไปแล้ว สี่หมื่นหกพัน ต้องทำยังไง กะซันมาบอกว่าบัคงานเรามันต้องทำกับคน แสดงว่าเราต้องหาคนไหม
หา
เอาตรงนะ ในห้องนี้ชอบไหมหาคน
มา
ไม่ชอบ แต่วันนี้เราจะต้องมาทำงานกับคนถึงจะได้เงินจริงไหม
จริง
หรือว่าเราจะไปสปอนเซอร์เสาไฟฟ้าก็ให้เงินเราไหมไม่มีเนี่ยเสาไฟฟ้าเต็มเลยไม่แน่นอนวันนั้นน่ะกาซันมาบอกว่าให้แนะนำคนตายแล้วกูข้างในนี่กูตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำมันจะทำไหมวะมันจะมีเงินไหมวะคิดทุกอย่างเลย วันนั้นน่ะกาซันมาบอกว่าบัคหน้าที่ของบัคคือเขียนชื่อเพื่อน คนที่บัครู้จักเราเขียนมาเลยโดยที่ห้ามคิดแทนเด็ดขาดว่าคนนี้จะเอาหรือไม่เอาอันดับแรกคือหารายชื่อ มีใครบ้างในห้องนี้ไม่มีใครครบยกมือ
ไม่มี
มีไหม ใครบ้างมีปัญหาไม่มีคน มีไหม ที่ยิ้มนี่แปลว่าอะไรคะ สวยด้วยที่ยิ้มนี่แปลว่า มีหรือไม่มี ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีแนะนำให้ไปอยู่ในถ้ำ หรือจะไปเชียงรายไปอยู่ในถ้ำนานนอน เอาตรงนะ ธุรกิจอื่นไม่รู้ว่าต้องหากี่คนแต่ธุรกิจเดี๋ยวเจมเอากี่คน
สอง
สองคน มีใครบ้างไม่มีเพื่อนสองคนอ่ะยกมือเดี๋ยวจะให้ตังค์ร้อยหนึ่ง ไม่มีใช่ไหม
ใช
ไม่มี
่
แล้วคุยกับคนแค่นั้นเองแล้วตอนนั้นน่ะตัวเองก็เขียนรายชื่อมีปากกาไหม เอาโดนเนาะแต่แบบนี้อ่ะโอเค ตอนนั้นนะตัวเองเขียนรายชื่อหนึ่งถึงสิบคน แล้วก็บอกว่าทำไงต่อเขียนชื่อเลยเขียนเขียนเขียนดูในโทรศัพท์แล้วก็พร้อมเบอร์โทรเขียนปุ๊บอ่ะกูทำไงดีวะใจตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำจะโทรไปยังไงวะ ปุ๊บปุ๊บโทรไปเลย คนแรกตืด ตืดเฮ้ยมึงอย่ารับสายอย่ารับสายในใจนี่คิดอย่ารับสายอย่ารับสายกูไม่รู้จะพูดอะไรกูกลัวโดนปฏิเสธเป็นแบบนั้นเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนั้นคิดว่าถ้าเกิดชวนคนนี้แล้วคนนี้ต้องรับนะแล้วต้องลง สี่หมื่นหกพัน เลย
อืม
เพราะบัคคิดว่าจะไปเอาเงินเงินของคนนี้เพื่อให้เราคืนทุน
อ๋อ
วันนั้นก็เลยโทรไปหากะซันมากะซันมาก็บอกความคิดใหม่เอาอย่างนี้บัค บัคลองเปลี่ยนความคิดได้ไหมว่าวันนี้เราแค่ไปเปิด
โอกาส
โอกาส เฮ้ยคนนี้ต้องการสุขภาพหรือเปล่าคนนี้ต้องการรายได้หรือเปล่าหน้าที่ของเราคือแค่เปิดโอกาสไม่ใช่ไปเอาเงินเพื่อน
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมวันนั้นกาซามาบอกว่าถ้าเราคิดว่าเปิดโอกาสลูกค้าจะมีสองคำตอบให้เราคือลูกค้าจะทำกับไม่
ท
ไม่ทำถ้าลูกค้าทำเราก็ช่วยแต่ถ้าลูกค้าทำบักอย่าโกรธลูกค้าเด็ดขาด เก็ตไหม
ำเก็ต
ง่ายไหม
ง่าย
ตอนนั้นน่ะไม่รู้ไงตรงเนี้ยทำไมกาซามาไม่บอกตั้งแต่วันแรก เนี่ยในนั้นทำแบบนี้โทรไปปุ๊บตืดตืดตืดอย่ารับสายอย่ารับสายกูไม่รู้จะพูดยังไงรู้ปุ๊บสุดท้ายเพื่อนไม่รับสายปุ๊บโอเควางแล้วแสดงว่าที่ upline บอกให้โทรนัดกูโทรแล้ว
เออ
เคสที่สองโทรต่อตืดตืดตืดก็รับสายปุ๊บอ๋อเป็นไงบ้าง ในใจนี่อายอยากจะบอกว่าธุรกิจอายกลัวเพื่อนด่ากลัวเพื่อนไม่คบอ๋อเป็นไงบ้างอ๋อสบายดีเอออยู่ที่ไหนอ่ะอ๋อโอเคโอเคอ๋อจริงเหรอไม่ไม่กูโทรมาเฉยๆแค่นี้ก่อนนะปุ๊บวางสายเลยใจไม่ท้อเพราะคิดจะไปเอาเงินแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บข้อที่สองเลยโทรนัดหมายแบบง่ายๆได้ชื่อคนมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธเพราะหน้าที่ของเราคือ
อ๋อ เปิดโอกาส
เปิดโอกาส ถ้าเธอทำฉันจะช่วยถ้าเธอไม่ทำเรื่องของเธอฉันไม่ได้ตาย
เออ
โดนปฏิเสธตายไหม
ไม่
ไม่ตายแต่ถ้ากูท้อเนี่ยกูนี่แหละจะตาย
เออ
ใช่ไหมเออ่นั่นแหละก็เลยตัดสินใจนะครับก็คือนั่นแหละโทรนัดหมาย
ใช
แล้วสคริปต์โทรนัดไม่ต้องเยอะไม่ต้องยุ่งยากง่ายๆเลยสมมุตินะผมโทรไปหาโทรหาเธอเป็นไงบ้างสบายดีไหม แล้วเพื่อนก็บอกว่าอ๋อก็สบายดีเธอทำอะไรอยู่อ่ะเพราะว่านอนโอ้ดีเนาะชีวิตเธอนี่ดีจังเลยอ่ะ คุยปกติเลยกับเพื่อนเราอ่ะเออแล้วปั๊บโทรมาโทรมามีแล้วเปล่าเพจฉันตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ฉันนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านชั่วโมงนึงได้หกร้อย
หืม
เฮ้ยเธอจะเอาไหมอยู่บ้านนะ คิดแค่นั้นพอเพื่อนคำตอบก็เอากับไม่เอาถ้าเอาเอาอย่างนี้เห็นกูไม่มีเวลาจะพูดกับมึงแล้วนะตอนนี้กูมีลูกค้าเยอะมากเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้สี่โมงฉันไปหาเธอสักที่อเมซอนสักสามสิบนาทีมานั่งเจอกัน
อืม
แค่นี้ได้ไหม
ได้
ยากไหม
ไม่ยาก
แล้วมีจะมีลูกค้าอีกประเภทหนึ่ง บริษัทอะไรอ่ะลงทุนหรือเปล่าอ่ะโอ้โอ้เฮ้ยแชร์ลูกโซ่ไหมอ่ะเฮ้ยบริษัทอยู่ที่ไหนอ่ะเอาตรงๆนะ ตัดปัญหาเลยห้ามเล่าเด็ดขาดเฮ้เอาตรงๆนะ ถ้าหาคนขายของแชร์ลูกโซ่เธอคิดว่าคนฉลาดแบบฉันจะไปทำหรอ เออแต่ตอนนี้ฉันได้แล้วชั่วโมงละหกร้อยก่อนนอนถ้าเธออยากได้มาฟัง แล้วถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคดามึงไม่เอาก็ไม่เป็นไรใครชื่อดาในนี้โดนแน่ดาเพราะสมองบอกว่าให้เรียกชื่อดาอ่ะดา แหมหัวเราะชอบใจแสดงว่าชื่อดาแล้วเนี่ย ดาวิกาหรือเปล่าอ่ะไม่นะอ่ะโอเค ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ชอบกูโดแล้วแบบนี้ไม่โอเคดาตั้งสติก่อนดาโอเคมึงไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะเพราะตอนนี้มีคนติดต่อมาฉันยี่สิบคนแล้วฉันเลือกเธอคนแรกเธอไม่เอาไม่เป็นไรนะสายเข้ามาแล้วคนใหม่มาตื่นเต้นมากโอเคแค่นี้นะดาไม่เอาใช่ไหมโอเคปุ๊บวางสายดาเลย
เออ
เก็ตไหมแบบนี้
เก็ต
เราไม่ต้องไปดา มึงมาฟังก่อนล่ะเนี่ยมาก่อนมาก่อนนี่มานี่เฮ้ยไม่เป็นไรดานี่เดี๋ยวฉันไปรับเธอมามามาไหม ไม่มา สุดท้าย กูนี่แหละก็ไม่มาเหมือนกัน เพราะเราคิดจะไปเอาแล้วคิดว่าต้องงออย่าลืมว่าธุรกิจนี้ ถ้าเขามากับเราเราต้องไปช่วยให้เขาได้ตังค์ ทำไมเราต้องไปง้อเขาอ่ะ จริงไหมเพราะเราจะเอาคนแค่สองคนนาราธิวาสมีประชากรหนึ่งล้านคนคนรู้จักและเจไม่ถึงสองร้อยคนแล้ว ถ้าเราไม่ชวนใครชวนอ่ะ เราจะรอให้คนยะลาปัตตานีมาชวนไหม
เออ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้สมองเกี่ยวกับความคิดเราต้องเปลี่ยนแปลงเราอย่าคิดว่าไปเอาเงินเพื่อนถ้าเราคิดไปเอาเงินเพื่อนจบเลยแม้กระทั่งกลับไปที่บ้านเราก็กลัวแล้ว กลัวสามีบ้างกลัวแม่ยายบ้างทองหายแล้วทำไงดีเออถ้ากลัวว่าทองหายมาสามีไปตลาดนัดซื้อทองปลอมก่อนพันหนึ่ง เอามาใส่ก่อนไม่เป็นไร หัวเราะชอบใจแสดงว่าทำมาแล้ว เห็นไหมเออ นี่แหละโอเคหรือโอเค
โอเค
หลังจากนี้ใครบ้างไม่มีรายชื่อยกมือ ยังจะไม่มีอีกใช่ไหม ใครบ้างที่ไม่กล้าโทรนัดหมาย หน้าที่ของธุรกิจเราเอาแบบง่ายๆไม่ต้องเก่งแบบอัพไลน์ก็ได้หนึ่งนะ นัดคนให้ได้
อืม
เปิดรายชื่อนัดคนให้ได้สองอย่างนี้พอแล้ววิธีโทรนัดแบบเมื่อกี้เลยไม่ต้องยากเหตุโทรธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะสำรองทุนจ่ายเป็นวินาทีไม่ต้องขายของสักของมึงเป็นอะไรอ่ะโทรมาบ่นอะไรเปล่า อย่าลืมว่าคนทุกคนเขาไม่ต้องการปฏิเสธเราถ้าเขารู้ว่ามาทำตรงนี้แล้วได้เงิน
อืม
มีใครบ้างลองไปถามดูมีใครบ้างไม่อยากได้ตังค์
ไม่มี
ใช่ไหมพอบอกว่าให้ไปทำธุรกิจเดี๋ยวเจมต้องไปหาลูกค้ากลัวกลัวกลัว แต่พอนายกบอกว่าเฮ้ยพวกเธอลงทะเบียนเลยไปธนาคารเลยได้ห้าพันกูเห็นเป็นแถวเลย ไหนบอกว่ากลัวโควิด จริงไหม จริง เฮ้เธอดาดาวันนี้เธอลงแล้วเธอเปิดรายชื่อไม่เอาเบแถวนั้นน่ากลัวมากแถวบ้านแกน่ากลัวมากเนี่ยแถวนี้นะ เอ้าพอขับรถไปเอ้ากูเห็นอีดามึงบอกว่าน่ากลัวทำไมมึงรอตั้งแต่เจ็ดโมงรอธนาคารกรุงไทยเปิดอ่ะ ฮะ ตื่นซูโบนี่ไม่ทำอะไรแล้วแต่งหน้าก่อนพร้อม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 โอเคพร้อมไปเจ็ดโมงปุ๊บเอารองเท้าก่อนหิวข้าวไปกินข้าวก่อน จริงไหม กลัวโควิด พอเขาบอกว่าเนี่ยเธอมาสร้างชีวิตกับฉันไปทำธุรกิจไม่เอาไปไม่ได้กลัวคนนี้ติดโควิดแล้วเขาไม่ไปไหนแล้วเห็นไหม ใช่ไหม แต่พอบอกว่าเฮ้ยแจกเงินฟรีอ้าวกูเห็นไอ้ดาคนแรกเลยเว้ย เสื้อเขียวจะบอกว่าเสื้อเขียวนะยิ้มสวยมาก กูเพิ่งควักตังค์สี่หมื่นหกอ่ะ ใจมันอยู่ตรงตาตุ่มอ่ะ ต่อให้ฉันสอนไปหนึ่งชั่วโมงเธอก็ไม่ฟังแล้วหน้าเธอซีดแล้ว จริงไหม แต่สิ่งที่บักบอกว่าเธอแค่อย่างเดียว สมมุติว่าวันนี้วันพุธเธอลงไปตอนเช้าสี่หมื่นหก เราไม่ต้องทำอะไรมากเฮ้เธออยากสำเร็จไหม
อยาก
ข้อที่สามที่เราต้องทำคือโปรโมทให้เข้าระบบ ระบบอะไรอ่ะในมือถือหรือเปล่าไม่ใช่เข้าไปในงาน จี พี เอส ในงาน เอช เอ็ม ในงานแคมป์ในงานมินิแคมป์เหมือนวันนี้คืองาน เอช เอ็ม เพื่อให้เขาไปเจอคนสำเร็จสมมุติเป็นกะปะ เราก็ยกตัวอย่างง่ายๆกะปะเนี่ยบักรู้แล้วว่ากะปะทำงานตอนนี้เกษียณแล้วใช่ไหมอ่ะบักก็จะสร้างนิยาย กะปะเฮ้ยกะปะลงสี่หมื่นหกกะปะอยากสำเร็จไหม
อยาก
อยากสำเร็จกะปะเชื่อไหมบักสอนกะปะไม่เป็น แต่จะมีคนคนหนึ่งกะปะตอนนี้ยอจะมาที่นาราซึ่งเป็นคนที่อายุราวๆกับกะปะแล้วพูดไม่เก่งเลย แต่เป็นคนน่ารักมากตอนนี้ได้เดือนละหนึ่งแสนบาทน่ะ อยากให้กะป้าไปเจอโยมมากอ่ะวันนี้วันนี้โยมมาพอดีกะป้า เอาอย่างนี้กะป้าบ่ายโมงวันนี้เราไปด้วยกันไหมไปถ่ายรูปกับโย
อืม
กะป้าไปไหมแบบนี้
อืม ไป
ไป แต่นี่เวลาเราไปชวนคนของเรากะป้าป้าวันนี้ไปประชุมไหม กะป้าบอกว่าไม่ไปโอเคไม่ไปรอบหน้าก็ได้ ไป แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าสมมติกะป้าบอกว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้โอเคกะป้ากะป้าลงแล้วกะป้าอยากสำเร็จแต่เงื่อนไขของความสำเร็จคืออย่างน้อยแค่ประชุม อ่าแต่ถ้าวันนี้กะป้าบอกว่าบักโทรหากะป้าให้มาฟังมาเรียนรู้แบบนี้กะป้าบอกไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดกะป้าไม่สำเร็จขึ้นมาจะมาโทษบักไม่ได้นะบักจดไว้แล้วโอเคไหมกะป้า เห็นไหม เราชัดเจนไม่ใช่ว่าออกไปไม่ได้วันนี้ติดลูกโอเคไม่เป็นไรนะอับไลก็ถามว่าบักบักอะป้ามาไหมอะป้ามาไม่ได้อะบักตอนแรกว่าจะมาเพราะว่าติดลูกเอาตรงนะทุกคนติดหมดเลย
จริง
เนอะอย่างเดียวนะที่ยังไม่ติดคือติดผู้ชายติดสามีถึงมาได้วันนี้ เนี่ยทุกคนติดหมดเลยคนนี้ติดลูกคนนี้ติดแมวนี่นกนกเขานี่นกกระหัวจุกอันนี้ติดติดทุกอย่างเลยจริงไหม แต่ถ้าบอกว่ากะป้าวันนี้มารับเงินเดือนละแสนกะป้ามาได้ไหม โอ้เขาบอกว่ามากี่โมงบักแปดโมงกะป้ามาตั้งแต่ตีห้า จริงไหมกะป้า จริงแล้วบักไม่บอกว่าให้ประชุมทั้งชีวิต แต่ถ้าวันนี้เราประชุมสักหนึ่งปีแล้วได้ขับเบนซ์สามล้านห้าเรามาได้ไหมอ่ะ
มาได้
โอ้แต่นี่พอบอกประชุมอีกแล้วหรอประชุมอีกแล้วหรอเพราะเวลาเธอไปเธอทำอะไรอ่ะ หลับ เธอไม่ได้ดูว่าเขาพูดอะไร เออเอาอ๋อคำพูดนี้อ๋อโอเคว่ะกูเอาไปใช้เนี่ยเนี่ยแค่นี้เลยเราไม่ต้องทำแบบยากๆเลยหนึ่งเปิดโอกาสให้คนโทรนัดหมายให้ได้แล้วชวนเพื่อนมาประชุมแค่นั้นเอง ไม่ได้บอกให้เรามาประชุมทั้งชีวิตแต่ถ้าเกิดประชุมสามปีแล้วได้ยี่สิบล้านเหมือนโค้ชซันมาเอาไหม
อ้าว
เอาไหมอ่ะ
อ้าว
ตอนนี้แหละเอา พอกลับไปโดนสามีเกาก็ติดใจสามีไม่มาทำงานเลย หัวเราะฉันรู้เห็นไหมข้างๆอะไรก็ ใช่ไหมแม่อ่าเห็นไหมนั่นแหละ เอาตรงๆนะวันนี้ คนทุกคนประสบความสำเร็จได้ทุกคน วันนั้นเมื่อเมื่อเมื่อเช้าตอนนี้มันเป็นช่วงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเฉพาะคนพิการ เราเห็นว่า ทำไมประเทศไทย มีคนพิการที่ได้เป็นอันดับที่หนึ่ง เราก็นั่งคิดว่าเฮ้ย ทำไมคนคนนี้เขาฝึกตัวเองอ่ะจนประสบความสำเร็จได้แล้วไปดูเขาบอกว่าเขาฝึกซ้อมหนึ่งปี ในหนึ่งปีเขาฝึกซ้อมแบบสุดชีวิต เราก็นั่งคิดว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วอ่ะ เขาเต็มที่กว่าเราอีกเพราะฉะนั้นวันนี้เราครบทุกอย่าง
อืม
สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือลงมือทำแบบสุดชีวิตโดยที่ไม่ต้องสนใจคนรอบข้างเลยแต่ให้มองเป้าหมายของตัวเองว่าวันนี้เราต้องการให้พ่อแม่เราสบายจริงไหมหรือเรามาทำธุรกิจเอเจนเพียงเพราะว่าเป็นงานเสริมถ้าวันนี้เรามีความฝันแค่นั้นก็ไม่ต้องทำแล้วเพราะมันเหนื่อยกลับไปทำงานประจำเหมือนเดิม
อืม
ถ้าจะมาทำธุรกิจเอเจนต้องมาทำเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าเราคิดว่าเราจะทำวันละหนึ่งชั่วโมงให้ได้เดือนละสองเดือนละแสนกะกลับไปนอนที่บ้านเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะธุรกิจเอเจนไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ที่ลงปุ๊บอยู่เฉยๆได้เงินแต่มันต้องใช้ประสบการณ์การลงมือทำแบบสุดชีวิตให้มันคุ้มกับสิ่งที่เราอยากได้ผมถามทุกคนว่าวันนี้เราอยากได้ไหมเดือนละอยากได้ไหมเงินล้านอยากได้แต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้ลงมือทำเหมือนสิ่งที่เราอยากได้มันก็เป็นแค่ความฝันเท่านั้นแต่ธุรกิจเอเจนมันคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนความฝันของเราเนี่ยกลายเป็นความจริงที่เราสัมผัสได้ในการทำงานจะมีคนบอกเสมอว่าเธอทำไม่ได้คนนี้ทำไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจ
อืม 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 อืม
วันนี้ถ้าเราอยากเป็นเขาเรียกนะเราอยากเป็นเอ่อเขาเรียกนะเราอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่ามัวแต่สนใจคนรอบข้างคนข้างทางที่ดูถูกเราเวลาคนถุยน้ำลายใส่เราเราก็ไม่ไม่ได้เก็บไม่อยากเก็บแต่ทำไมคนเราชอบฟังคำพูดลบๆของคนอื่น
อืม อืม
บางคนนะครับแค่โดนเพื่อนบอกว่าเธอไม่ต้องมาทำแล้วคนเนี้ยทำไม่สำเร็จก็หยุดทำแล้ว
อืม
โดยลืมเป้าหมายวันแรกกว่าจะหาเงินมาลงทุน สี่หมื่นหกพัน อ่ะใช้เวลา สี่ สองชั่วโมงแต่ทำไมเวลาเราเลิกใช้เวลาแค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่อยู่ในห้องนี้ไม่ได้มาเพื่อโม้หรือ motivate ว่าเฮ้ยฉันมาเพิ่มพลังไม่ใช่มาบอกว่าวันนี้เราอ่ะผ่านประสบการณ์แค่สามอย่างที่เราทำตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันจริงไหม
อืมจริง
มีคนมากมายไม่ชอบในสิ่งที่เราทำมีคนมากมายไม่ปลื้มในสิ่งที่เราเป็นจงจำไว้เลยว่านั่นคือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราและเจอกันที่ความสำเร็จสวัสดีครับ